สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรครับ เก็บมอนเหรอ
ก็ ก็ก็
โอ้โกโกไปไปเก็บมอน
วันนี้เรา เราพาเด็กน้อยมาเก็บลูกหม่อนกัน
เดินดีๆ เดินดีๆ เดินดีๆ
อืม โอ้เต็มเลย เต็มเลยเอาเล้ย
โอ ย
เอาเก็บ
เต้นเต้น
โอ้ย
โอ้ยมาเก็บเก็บได้เปล่า
เยอะแยะเลย
เย้เย้
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย โอ้เราช่วยกันเก็บหม่อน
ไอ้ เนี่ย
หืม
กูจะทำห้องให้เลี้ยงมานอนตรงเนี้ยทำได้ไหม
ไหนเก็บใส่ก้า อ่ะใส่ก้าเร็ว
อีกฝั่งเนี้ย
ไหน เออ ใส่ก้าไว้
น้องไปนอนนู้นเลย
ให้แม่กินมั้งดิ ให้แม่กินมั้ง
แล้วห้องนั้นน่ะเหรอห้องนั้นกูจะมานอนข้างล่างไง
อืม
อ่ะ เก็บกันเร็ว เก็บมอนมาไหนโกเก็บใส่แล้วเนี่ย เก็บสิเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยริมฝั่งเนี้ยมึงหาดูทีเด็เนี่ย
เก็บใส่เร็ว
ข้างนอกเนี่ยเหรอ
ข้างนอกนี่กูจะก่อห้อง
ได้ได้
ก็
อามก่อนอามก่อนอามก่อนอามมาเร็ว
เอาดู
ดูสิ
โอ้โห
จ้าเอ๋
ไหนได้กี่อันแล้ว
เอ๋เอ๋ นั่งดงดงอ่ะอามก่อน อามก่อนอามให้แม่ดูก่อนกินไงอ่ะ
ป่ะไอเนี่ยเอาไปปั่นนะ
อื ม
เดี๋ยวก็หัวชอบกินนะ อร่อยอร่อย
กินสดๆ
โอ้โหขนลุก เก็ตขนลุกอะ หวานไหม หวาน หวานอร่อยไหม อร่อยนะ
เต็มเลยอะ
เก็บเก็บเก็บ
เอ๋ เก็บใส่ดิ เก็บใส่ดิหรอก
วันนี้ก็ยังไม่ได้นอน
ใช่ อ่ะเก็บใส่เร็ว
มาก็มาก็มา
ข้ามมาข้ามมา
เอ๋ อ่ะช่วยโกดิ ช่วยโกเก็บใส่ดิ
ช่วยกันช่วยกัน
ใส่ได้ไหม
ช่วยกันช่วยกันนี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ้ำอ้ำ
ไม่ ไม่
หืม
ไม่
เดี๋ยวตกน้ำ
ปลา ปลาปลา
มีปลาป่ะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาตัวใหญ่
ปลาใหญ่
เหรอ เนี่ยเก็บดิ เก็บก่อนเร็วๆ เก็บก่อนเร็วๆ เนี่ย อ้าว ใส่ไว้ น่าโกเก็บเต็มถุงแล้ว มาเก็บเก็บเร็ว ถุงน่ะไม่พอใส่แน่เลย นี่ก็เต็มเลย
สวยนะเนี่ยนะ
อืม
ไป
เอ๊ะ
ไป
บาย
ถ้าถ้าเกิด
ที่กัง ที่
คิดตังค์ได้ไงล่ะ เอาคิดตังค์จ่ายตังค์มา
ตังค์ด้วยเลย
เบา
ใส่เป๋า
เบา
ใส่เป๋า เอาคิดตังค์กี่บาท กี่บาทครับ กี่บาท เอา ห้าบาท
ไป
ห้าบาท
เฮ้ย อืม อืม
สิ
นี่ไงมาเก็ต เนี่ยนี่ไงเก็ตตีเนี่ย
นี่ไง
อืม
อ่ะเก็บ
นี่เออนี่ไง ที่ตอนนั้นไปที่สวน
ก็ไม่เก็บสีสีอย่างเงี้ยสีเข้มๆหน่อยอะ
ไปที่สวนเขา
ฮะ
ลูกใหญ่พวงใหญ่เป็นพวงเลย
แล้วปลูกไว้ข้างบ้าน อ่ะ เอ๊ะ เก็บดิลูก ไหน เอ๊ะเอ๊ะ บายบายก่อน
ไม่ก
บายบายคริ
นั
บ
ไป
บายบาย